นั่งเลยอาม่า
ดีๆนะคะมา
เจ้ามากฉัน ผลไม้ค่ะอาม่า อุ้ย
โอ้ย กินเลยคุณน้อง
ขอบคุณค่ะคุณพี่
หกอีกแล้วมา
อาม่า น้องว่าเดี๋ยวน้องพาอาม่ากลับเข้าห้องก่อนดีกว่านะคะ ไปค่ะอาม่า อาม่าเดินดีๆนะคะ
ทุกครั้งเลยดูสิใครจะกินลงสภาพอย่างนี้
แล้วคุณน้องจะให้คุณพี่ทำยังไงคะ
ไม่รู้สิ เบื่อไอ้พฤติกรรมซ้ำๆซากๆของอาม่าเนี่ยเบื่อเบื่อเบื่อ
นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาม่าก็ต้องนั่งกินข้าวเพียงคนเดียว ตามลำพังอย่างแสนเศร้าใจ
อาม่าทำไมอาม่ามานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวล่ะคะ อาม่าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวน้องจะช่วยอาม่าเอง อาม่าทำตามแผนของน้องก็พอ เวลากินข้าวพร้อมหน้ากัน อาม่าอย่าลืมทำจานตกนะ เพื่อจะให้พวกเขาเนี่ยไม่พอใจอาม่าอีก อาม่า อาม่าทำจานตกอีกแล้วนะคะ ทำไมอาม่าทำอย่างนี้ล่ะ หนูกะว่าจะให้เก็บจานนี้ไว้ให้พี่สองคนนี้ใช้ยามแก่ค่ะ ทำไมอาม่าทำอย่างนี้ล่ะคะ อาม่านี่เดี๋ยวเขาก็ว่าอีกละค่ะ
ฉันไม่น่าไปพูดอย่างนั้นกับอาม่าเลยอ่ะ
ใช่ เราทำไม่ดีกับอาม่าเลยนะ
อืมกลับกลายเป็นเด็กเห็นพฤติกรรมของเราแล้วก็นำไปใช้กับอาม่าอย่างนั้นไม่ดีเลยกลับกลายเป็นการชี้โพรงกระรอกให้เด็กเห็นทำพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย
ใช่
ทำยังไงดีอ่ะขอโทษอาม่าเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันว่าต่อไปนี้ เรา
อืม
ปฏิบัติกับอาม่าให้ดีดีกว่า
เนาะสงสารแกลืม
ใช่
ฉันก็หงุดหงิดอยู่ด้วยงานก็เยอะ
โอเค งั้นต่อไปเราก็ดูแลอาม่าให้ดีแล้วกัน
อืมอืมได้
โอเค ไป
อาม่ายังไม่มานะอุ้ยนู่นอาม่ามาแล้วลุกขึ้นลุกขึ้นหน่อยลุกขึ้น อาม่าคะมาหนูช่วยค่ะหนูช่วยช่วยช่วยค่ะช่วยอืม
ไปค่ะอาม่า
ไม่มีอะไรเลย
นั่งค่ะนั่งค่ะ
ไม่มีอะไรให้กินเลยเนาะ
เอาค่ะอาม่า เอาอาม่านะคะ
มีความรู้แบบว่ากิน
ค่ะกินค่ะน้องมากินด้วยกันค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะอาม่า อาม่าอย่าสั่นค่ะเดี๋ยวหนูป้อนให้ อืม อืมเดี๋ยวก่อนนะคะ กินน้ำค่ะกินน้ำ อืม
อร่อยไหมคะอาม่า
คุณน้องคะอย่าจำพฤติกรรม ที่ไม่ดีของคุณพี่เขานะคะเพราะอาม่าเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรของพวกเราให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขกันได้อะค่ะ
ค่ะคุณพี่คุณน้องไม่ทำหรอกค่ะ
อืม อาม่าคะพวกหนูขอโทษนะคะที่พวกหนูทำไม่ดีกับอาม่าเอาไว้อะนะคะอาม่าอย่าโกรธพวกหนูเลยนะอาม่าจะอยู่เย็นเป็นสุขกับพวกเราก็ตลอดไปพวกหนูก็จะประพฤติดีกับอาม่าตลอดนะคะ ขอโทษนะคะอาม่า